สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด
ได้หนึ่งตัวแล้วทุกท่านที่ห้อย เอาตรงตรงนี้อีกสักหน่อยนึงเผื่อเพิ่นจะห้อยหลายที่
โอ้ยมีจานอีกเลย มีจาน
อืมเผื่อชอบห้อย อืมเดี๋ยวเอาเหล็กเอาตะปูอันนี้มาเชื่อม อืม ห้อยตรงเตง ตรงนี้ก็ไว้ห้อยหม้อห้อยอะไรก็ว่ากันไปทุกท่าน ไว้สูงๆหน่อยเดี๋ยวหมามันถึง อืม ตอกให้มันทะลุเพื่อจะได้เชื่อม แล้วก็ผมก็จะเชื่อมตรงปลายมันเอาไว้เพื่อไม่ให้มันหลุด มัดจะบอกแบบนี้ ห้อยแบบนี้ ห้อยของ เพื่ออยากซื้อถุงแกงถุงยังมาห้อย เออ ทำที่ห้อยอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย เออ เหมือนเหมือนอยู่บ้านผมก็ห้อยๆแบบนี้แหละ
นึ่งข้าวก่อนนึ่งข้าวก่อน
ตอบโจทย์ อืม นี่เข้าเนาะ ทำที่ห้อยสัก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อ่ะตรงนี้อีกสักหน่อยนึงเผื่ออยากห้อย โอ้ตรงนี้ห้อยไม่ได้เพราะมันจะติดพลุงพลัง โอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้เวลาเปิดตู้แล้วมันติดขัด อืม ตรงแถวนี้ทุกท่าน อืม เดี๋ยวเพิ่นจะห้อยถุงอะไรตรงนี้ อืม เดี๋ยวอยากห้อยถุงห้อยอะไรได้ ทำเอาไว้ให้ เอาจบที่ห้อย น่าจะเพียงพอเนาะพอเนาะ เวลานั่นก็แบบนี้นะ ความหมายนะแบบเพื่อเจ้าแบบโบอยากนี่ มึงซี่นะลุงศาสตร์ หม้อเข้ากันเจ๋งซี่นะ เนาะ เออ เพราะว่าแถวบ้านเรามันมันเขานิยมกันแบบนี้ อันนี้ก็สมมุตินะทุกท่าน สาธิต อ่ะ อ่ะเห็นป่ะมันใครอยู่ได้เนาะ เผื่อไม่อยากใส่ตู้ เ
บริกิกะ
เออ เดี๋ยวจะเชื่อมเอาไว้ให้เผื่อเผื่อมันใช้ไปนานๆแล้วมันโยก เดี๋ยวจะเชื่อมยึดเอาไว้เลย ไม่ให้มันโยกได้นะท่านเออเอา สมมติเฉยๆอ่าไปเก็บ ตรงนี้ก็ห้อยได้เนี่ยเอา อ่ะเดี๋ยวผมจะเชื่อมก่อน เชื่อมมันไว้ เออนี่มันมีมีโผล่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวผมจะเชื่อมเอาไว้ อ่ะเสียบตัวเชื่อม เชื่อม ยึดเอาไว้เลยพี่น้องเอ้ยเอาตัวเชื่อมออกมา สิ่งอำนวยความสะดวกครบ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แม้กระทั่งที่ห้อยหม้อก็มีพี่น้อง ทำที่ห้อยหม้อเรียบร้อย ตะปูนะท่านนี่ ตะปูตอก ผมตอกทะลุมาฝั่งนี้แล้วผมจะเชื่อมตูดมันเอาไว้ไม่ให้มันขยับได้ เผื่อในอนาคตใช้ไปนานๆแล้วมันโยก นะ อืม แล้วสายมัน นะเสียบสายมันเลย
บายห้องเรียนสกปรกขนาดแท้ โคตรสกปรกเลย งานเขียเอ็กซ์โปรแทนที่เปิดห้องครัวห้องครัวตะเอาเจอ คนเราเนาะ ห้องครัวห้องครัวเละเลย
สักเพียงเรื่องเดียว
ขยะ ห้องครัวตะเจอคนนอนเมาะ ทำห่ออาหารนอนอะไรก็เมาะ
อืม
Sio motia ba de pro
ฝึกโลนะมีดังนะ
Yo ya ha de pro ne no.
ห้องครัวอะไรก็ตะมันเจอทันทีจะคนนอนดอกไปเนาะ
Na sien chong ko ta ha de le. ครับ
ข้าวก่อน
เละเนาะ
กินข้าวกันเนาะ
มีใครมี
อืมโอเคสวยงาม เดี๋ยวก็เอาสีมาใส่นะท่านทาสีซะหน่อย นี่เด้อยายมันบงบงหอยหม้อเด้อ
เนาะ
ปัญญำเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังแล้วก็หอยอยู่นี่เด้อ เออ โอ้เดี๋ยวนี้ยายมอนพัฒนามากเลยนะทุกท่านรู้จักคำว่าค่าแล้ว เก่งมากเลย อืมเราเป็นคนมีมารยาทได้
ว่าไงเต้าเลย นะจะพูดเต้าเลย
เออมีที่ห้อยหม้อแล้วอ้าวถอดปลั๊ก แจ้วบาทดิ พี่น้องเอ้ย ครบ